ใครยังกระโดดเชือกแบบนี้อยู่บ้างครับ แค่เห็นก็รู้สึกเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ มีสามวิธีนะครับที่เราจะต้องปรับเพื่อให้กระโดดได้ smooth แบบนี้นะครับ มาเริ่มวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าจังหวะแรกเนี่ยจะมีการหมุนเชือกค่อนข้างกว้าง เพราะว่าการหมุนเชือกกว้างๆเนี่ยจะทำให้รอบเชือกเนี่ยไม่ได้ smooth แล้วก็แขนเราเนี่ยจะใช้แรงค่อนข้างเยอะ ยิ่งเป็นเชือกใหญ่ด้วยแล้วเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าหนักแขนมากๆนะครับ ก็คือแบบนี้ ต่อให้ผมกระโดดจังหวะเดียวนะ มันก็ใช้แขนเนาะใช้แขนแบบใช้แรงในการเหวี่ยง คราวนี้มาดูวิธีแก้ไขสำหรับการหมุนเชือกกว้างๆเนี่ยเราจะปรับยังไงเพื่อให้เกิดความ smooth แล้วก็ไม่ได้เหวี่ยงแขนมากนะครับ นั่นก็คือเหวี่ยงเชือกข้างลำตัวแบบนี้โดยการใช้ข้อมือนะครับ แค่นี้เอง ฝึกแบบนี้นะครับทำให้รอบเชือกมันเร็วกว่าที่เราเคยกระโดด ฝึกให้รอบเชือกตีพื้นตลอด และอีกหนึ่งอย่างก็คือไม่ให้เชือกเนี่ยเหวี่ยงมาโดนขาแบบนี้ ถ้าเชือกเหวี่ยงมาโดนขาแบบนี้แสดงว่ารอบเชือกจะยังเอียงอยู่ หรืออีกข้างหนึ่งอ่ะออกแรงไม่เท่ากับอีกข้างหนึ่งนั่นเองนะครับ พอเราฝึกแบบนี้เนี่ยเราฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อช่วงแขนเราเนี่ยหรือข้อมือเราเนี่ยชินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างไปเรื่อยๆ อาจจะจับเวลานะครับ หมุนข้างละสามสิบวินาที พอครบสามสิบวินาทีเราก็กลับมาหมุนอีกข้างหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องกระโดดนะ ยังไม่ต้องกระโดดเลยสำหรับวิธีที่หนึ่งในการเปลี่ยนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ มาถึงวิธีที่สองนะครับ ก็คือการกระโดดจังหวะเดียวนั่นเอง แบบนี้นะครับปึ๊บเริ่มแรกแค่นี้ก่อนเลย ให้จังหวะเดียว แบบนี้ จังหวะเดียว แบบนี้นะครับ ดูด้านข้างนะ เราจะใช้แรงจากปลายเท้าส่งขึ้นมานะครับ ให้ขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับ แบบนี้ แบบนี้ ช่วงแรกอาจจะกระโดดสูงหน่อยนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนน่องหน้าแข้งของเราเนี่ยได้ใช้งาน แล้วก็ให้มันเกิดเป็น muscle memory หรือการจดจำนั่นเองนะครับ พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็เริ่มเพิ่มจังหวะนะครับ แบบนี้ แบบนี้ กระโดดขึ้นมาแบบนี้ตรงๆในแนวดิ่งแบบนี้เลยนะครับ พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็ลองทำเป็นสามสิบวิเหมือนกันนะครับ กระโดดสามสิบวิแล้วพักสามสิบวิก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่กระโดดตัวเปล่าเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะ ก็คือกระโดดแบบนี้ ตอนแรกเรากระโดดสูงเราอาจจะเฮ้ยมันสูงเกินไปเพราะเชือกเส้นมันเล็กใช่ไหมเราก็อาจจะปรับให้กระโดดเตี้ยลงแล้วก็ถี่ขึ้นนะครับ แบบนี้แล้วก็อาจจะฝึกหมุนมือไปด้วยนะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องถือเชือกแบบนี้ ไปเรื่อยๆพอครบสามสิบวิแล้วเราก็พักนะครับ อาจจะถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะประมาณหนึ่งนาทีก็ได้ หรือว่าแบบ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่เหนื่อยก็สามสิบวิก็ได้นะครับมาถึงวิธีที่สามนะครับนั่นก็คือเอาหนึ่งและสองมารวมกันนะครับก็คือการหมุนเชือกมือเดียวพร้อมกับการกระโดดจังหวะเดียวไปด้วยนะครับคือการกระโดดเชือกเนี่ยจังหวะรอบเชือก กับจังหวะกระโดดเนี่ยมันจะเป็นจังหวะเดียวกันนะครับ นะถ้าเกิดเชือกช้าสัมผัสพื้นปุ๊บ ผมก็จะกระโดดขึ้นทันทีเห็นไหมครับถ้าเกิดเร็วขึ้นล่ะ เห็นไหมครับจะเป็นจังหวะเดียวเชือกสัมผัสพื้นเท้าเรากระโดดเชือกสัมผัสพื้นเรากระโดดไม่ใช่แบบนี้นะ เห็นไหมเชือกมันก็จะช้าใช่ไหมถ้าเกิดเรากระโดดสองจังหวะเชือกมันก็ช้าดังนั้นต้องใช้วงในการเหวี่ยงเพื่อให้เชือกเนี่ยรอเท้านั่นเองเนาะดังนั้นเราก็ วิธีที่สองเนี่ยเอามารวมแล้วก็เราก็ฝึกกระโดด ไปด้วยแบบนี้นะครับตัวนี้สำคัญมากๆเลยใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆจะเห็นว่าผมอ่ะ จะเข้มงวดกับการฝึกกระโดดเชือกมือเดียวมากๆนะครับ ตัวนี้อาจจะกระโดดจับเวลาเป็นสามสิบวินาทีแล้วก็พักสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเนาะอาจจะมีความเหนื่อยล้าหรือว่าปวดกล้ามเนื้อส่วนน่องส่วนหน้าแข้งนะ พอครบสามสิบวิแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง เราก็เริ่มกระโดดใหม่ นะครับอาจจะเป็นหมุนข้างขวาแล้วก็กระโดดเนี่ยสามสิบวิแล้วเราก็พักไปเลย สามสิบวิแล้วเราก็มาหมุนข้างซ้าย แบบนี้นะครับ ข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับกระโดดจนกว่าเชือกจะสัมผัสพื้นและไม่สัมผัสขา แบบนี้ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดมาแบบนี้เมื่อไหร่ ให้เรากระโดดจนกว่ามันจะไม่สัมผัสขานั่นเองเนาะฝึกหมุนมือไปด้วยมือไหนที่ไม่ได้ถือเชือกเราก็ฝึกไปด้วยนะครับ พอได้แล้วเนี่ยก็เราลองเข้ากับรอบเชือกเลยในวันเดียวกันนี้แหละวันที่ฝึกเนี่ยเราลองดูซิ จังหวะแรกมันอาจจะยากนะจังหวะแรกมันอาจจะยากแต่ให้เชือกมันติดเท้าไปเถอะถ้ามันจะติดเนาะอย่าไปกลัวติดเราแค่กระโดดใหม่แค่นั้นเอง ก็ฝึกปุ๊บอาจจะเป็นเฮ้ย จังหวะอาจจะช้าเพราะเราอาจจะติดหมุนมือแบบหมุนแขนอยู่แต่ถ้า มันมาแบบกระโดดจังหวะเดียวได้เนี่ยก็ถือว่าเริ่มที่จะพัฒนาขึ้นแล้วนะครับก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆเลย เท้าเราจะเริ่มชินไปเรื่อยเราจะเริ่มจดจำจังหวะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ฝึกกระโดดประมาณสัก อาจจะนับครั้ง ห้าถึงสิบ ครั้งก่อนแล้วหยุดแบบนี้นะครับ สมมติว่าห้าครั้งเราเป็นมือใหม่มากๆเลยเรากระโดดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วหยุดเชือกเลยพอเรากระโดดได้ห้าครั้งเนี่ยแนะนำให้หยุด ถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ย ร่างกายเราจะไม่ได้ reset แล้วก็มันจะไม่ได้จดจำในสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วกันนะครับมันก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆแล้วจนเชือกติดเท้าเนี่ยเราก็จะจับจังหวะไม่ได้เนาะกระโดดแค่ห้าครั้งแล้วหยุด อาจจะวนห้ารอบสิบรอบก็ได้นะครับ ครบห้าครั้งแล้วหยุดแบบนี้นะครับแล้วทำซ้ำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอเราได้แล้วห้าครั้งเราลองจับเวลาดูจะได้ไม่ต้องกดดันจำนวนครั้งสามสิบวิเหมือนเคยแล้วก็พักหนึ่งนาทีก็ได้หรือสามสิบวิก็ได้นะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมีคนทักมาถามผมเยอะมากทักมาทั้งในส่วนตัวแล้วก็ทั้งใน ช่องทางนะช่องทางต่างๆนะครับว่าเนี่ยยังกระโดดแบบนี้อยู่เลยสองจังหวะเลยจะทำยังไงดีนะครับวันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย